อุ๊ยอะไรคะ รอชมคลิปนะครับได้เลยครับ ขอบคุณมากครับคุณแทม กินข้าวยังครับ
เรียบร้อยในขายข้างหนึ่งยก
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับแต่งหน้าแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวจะไปหาถ่ายรูปเก็บไว้ก่อน ส่งของขวัญให้ผมหน่อยครับ คุณคุณแทมเกรงใจดิ
ยี่
นี่ครับ ครูแทมดูแลดีมากครับตั้งแต่ม หก แล้วทุกคน หล่อมากครับขอบคุณมากครับ นี่
โอเค
ขอบคุณครับ
ครับเอาพ่อถอดนี้ไปให้มิกนะ
อันนี้ของน้องมิกใช่
ใช่ครับ
มีคนบอกว่าอยากเห็นครูแทม
สวัสดี
นี่ขอบคุณครับครู หล่อตะโกนเลยเหรอ กินได้ผัดไทยยังครับพี่คัตโตะ
กินไหม
มีแต่หอยทอดโอเคเดี๋ยวฟอร์ดไปเอาก็ได้
อร่อยหอยทอดอร่อย
โอเคครับ โอ้ยังไม่เสร็จอีกเหรอ ครูสวัสดีครับ อะไรนะครับ
ไปกันท่านเท้า
<laughs> ผมพมทัศน์ครับ
เออเท้าพมทัศน์
โอ้ยสวยมากสวยมาก
คุณบอกว่าว่างก็ช่วยกันหาลูกธนูจ้า
แล้วจ๋าพี่ฝากถือไลฟ์แป๊บนึง
สวัสดีค่ะ อรพิมเองนะคะวันนี้ ได้รับบทแสดงกับพี่ฟอร์ดนะคะ ขอบพระคุณค่ะ แสดงเอ่อช่วงเป็น ประมาณทุ่มสองทุ่มค่ะเป็นช่วง gala dinner ค่ะ
กินข้าวยัง ไปกินไหมไปหาอะไรกินไหม
น้องเดินไปแล้วมันไม่มีอะไรกิน
จริงเหรอ น้อง พาพี่ไปหาอะไรกินหน่อย มันเหลืออะไรกินไหมอ่ะ นำนำนำ
แต่งกายกระโปรงกระโปรงรองเท้าให้เรียบร้อย หัว
เดี๋ยวขอเข้าห้องน้ำแป๊บนึง ขอส่องกระจกก่อน โอเคไหม ปะ แสดงวันนี้วันสุดท้ายแล้วครับ อยากกินหอยทอดพี่ฟุกพี่มาเดี๋ยว อะไรนะครับที่ไหนครับตรงนี้อ่ะฝากถือหน่อย ไหนเนาะแม่ ว้าวดูนะ ฟอร์ดหล่อมาก ได้ไหม ขอบคุณครับพี่ฟุก อุ้ยลืมเอาอันนี้ออกไม่บอกพี่ <laughs> ไม่ได้เอาอันนี้ออกเลย
เสร็จแล้วแม่
เอาดี
ไปด้วย
กินอะไรยัง
ยัง
อยากกินอ่ะใช
ไม่มีอะไรกิน่เลย
ไปหวัดดีหวัดดี ต้องไปเอาไอ้คูปองก่อนใช่ไหม
ฟังหมดแล้ว
อ้าวเราต้องทำไงอ่ะ
ใช่ไหม ลองถามเห็นไหมถามคูปองหมดแล้วน้องถามแล้ว
เราต้องทำไงอ่ะ
ต้องอดกิน
จริงเหรอ
ที่เก็บได้ใบหนึ่ง
คูปองหมดแล้วเหรอครับ เอาถ้าจะไปกินข้าวต้องทำไงครับไม่ต้องใช้คูปองหรือว่า
นี่ไงพี่
ต้องใช้เหรอครับ
ร้านนี้ไม่ต้อง
อ๋อ โอเคครับ
สองร้านนั้นเลือกลูกเอาเด้อข้าวกับ ใช้คูปอง ราแกงไม่ใช้คูปองค่ะ จะเอามีหรือเอาข้าวลูก
ผมเอาวันนี้หนึ่งครับ
พะโล้หมูสามชั้นค่ะ
ขอบคุณครับ ไม่กินเหรออ่ะฝากถือ
เอาอะไร
หนูให้มาม่าก่อน อยากได้เฉพาะไข่สองฟอง
แบบแบบ
ไม่เอาข้าวเอาแต่
เราใส่นี่ได้นะ
อันนี้ดีกว่าไหม
ถ้าไม่กินเดี๋ยวน็อก
ต้มยำ
ข้าวยำห่อหมก
ห่อหมกปลากาย แล้วก็แล้วก็อะไร
หยิบให้น้องหน่อย
น้องอะไรลูก น้องอะไรลูกน้องม่อนขออะไรนะ ขออะไร
ต่อแถว
มีคนรอรอสวยๆอ่ะถือให้พี่ก็ได้เดี๋ยวพี่ถือกล้อง แล้วก็เหลือพะโล้เดี๋ยวพี่จะสั่งพะโล้อีกอันหนึ่ง
สวัสดีค่ะ
อันนี้คือกินเอาไปกินใช่ไหม
ใช่
ไม่กินข้าวเหรอ
ไดเอทกินเยอะแล้ว
เอาพะโล้หนึ่งครับ
เอาพะโล้เอาข้าวด้วยไหมคะ
เอาครับเอาครับ
พอไหมคะข้าว ข้าวพอไหมคะ
พอครับ
เอามาข้าวไหม
กินหอยแต่ไม่เอาข้าวเยอะนะคะ ไม่ต้องให้กินเลยก็ได้
น้ำล่ะ
น้ำไม่รู้น้ำน้ำไม่ได้น้ำเปล่า
น้ำเดือนเขาแปลเดี๋ยวน้ำน่าจะอยู่ในถังนี้หรือเปล่าน้ำเปล่า
ไปเอาน้ำให้พี่หน่อยวะ
ที่เต็งหนึ่งเขาหมดแล้ว
อะไรนะ
thank you thank you ขอบคุณมากเดี๋ยวพี่ใส่อันนี้เพิ่มอันหนึ่ง
เพราะว่า
นี่ไงมันมีอยู่ตรงนี้
น่าจะเข้าไม่ได้
Let's go ไม่กินเหรอเอาไหม
อิ่มแล้ว
พูดเสร็จแล้วครับ
มานั่งกินตรงนี้ไหมเฮ้ยเขาไม่ให้เขา standby แล้วบอกเออ
สวัสดีครับ ได้ครับครู เดี๋ยวพี่ตามไปไปก่อนเลยก็ได้
แต่ว่าครูต้องนั่งแบบนี้ดีกว่ามั้ง เดือน พี่ต้องนั่งแบบนี้ดีกว่าไหม
สวย
เอามา
ย้อนครับ
ย้อนไหมเราไม่ไปทางไหน โอ้ยไม่อยากลงจากเก้าอี้เลยว่ะฉันจะแค่นี้เอวมัน
<laughs>
คุณยายก็นั่งบนเก้าอี้ให้
ได้ครับเดี๋ยวขอยืนก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยว มีไหม ตายแล้ว ใครจะมาอยู่ข้างหลังเรา เออให้มันได้
เอาขาไหม ยายเอาขา
สวยแล้วครับ
สวยแล้วสวยแล้วใส่เลย
ได้ไหม
ได้ครับ สวยเลยครับ
ใครสวย
ใครสวยเขา
เองก็สวย
คุณครู
เร็วเร็ว
หมดแหละ
คุณครูสวยเลย
เร็ว เอ็งมาข้างหลังดีกว่า เออมามามา
ได้ครับ
ก้อยก้อย
ว่านี่ฟอร์ดต้องอยู่ฝั่งนี้
ก้อยก้อยก้อยถ้าเองยืนอ่ะ
ฝากครับ
มาหนิง
เร็ว
จบแล้ว
ขายของคอแล้วถอด น้องถอด เราต้องถอดอันนี้ออกไหม ตายแล้ว ทำไมฉลาดจัง
ร้องมาดิ
ไปกินข้าวยัง
แล้วครูอะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ไม่เป็นไร
เออเออ เคส อะไรของหัว
จะเริ่มแล้วเหรอ
ดนตรียังไม่ขึ้นเลย
นิดหนึ่งครับไม่เป็นไร ไปแล้วนะครับครู
ไปลูกป่าจ้ะ
ต้องรีบไปกินข้าวก่อนครับ เดี๋ยวไม่ได้กิน
พวงมาแดงแป๊บนึง
ได้ได้ได้มืดไหม อ่ะ หนึ่งสองสาม ได้ไหม
อ่าเดี๋ยวอีกรูปนึง
ได้
ค่ะ
ไหนข้าวพี่อยู่ไหน นี่เหรอ
ว่าจะไปกินข้าวไหน
เนี่ยเดี๋ยวไปนั่งกินตรงนี้ก่อนแป๊บนึงไปเป้า
ไปให้ไป
ฮะ ไปกินข้าวก่อนเดี๋ยวไม่ได้กินหิวมากเลย กินข้าวยัง
กินแล้ว
กินข้าวยังกินข้าวยัง
กินแล้วไงกินแล้วค่ะกินแล้วค่ะ
อุ้ยขอกินอีกแล้วเหรอ มาครับทุกคน อุ้ย ยืดไม่ได้ เดี๋ยวค่อยเอาออกครับเดี๋ยวตอนจะแสดงค่อยเอาออกครับ กลัวมันจะเสียงดังอะครับ เพราะว่า ตรงนี้มันเสียงดังถ้าไลฟ์กับพี่แพรรี่กลัวจะไม่ได้ยินครับ อือหือ
เรามาดูคนละ
<laughs> ครูไม้กินข้าวยัง
พอไลฟ์สดอยู่แล้ว
ให้เห็นข้างหลังครับคุณหนุ่ย สวยมาก
บัวว่างามดีนะให้ดูกอบัว
มีแพด้วย
สวัสดีครับ
เออ แล้วหนึ่ง
เท่ไหม
ยังไม่แสดงอีกเหรอ
ยังครับประมาณทุ่มหนึ่งแต่ว่าเขาจะเรียก standby แล้วพอต้องรีบกินข้าว
กินข้าวอะไรไปก่อนเถอะเดี๋ยวค่อยคุยกันจะได้ไม่ต้องอันนี้
อะไรนะ
กินข้าวกินอะไรไปก่อน เดี๋ยวเราค่อยว่ากันเพราะว่าเวลามีน้อยโอเคไหม
ได้ครับ
ตามนี่ จุ๊บจุ๊บ
พี่แพรรี่ พอกดออกไม่เป็นอ่ะ
เอ้า อืมหล่อนนี่ก็ไม่ตื่นนะ แค่นี้ก่อนนะ
ได้ครับโอเคครับ
โอเค
อืม โอ้ยสวยมากเลย คุณหนุ่ยสวยมากเลย
โอ้ยทำไมอีชาเอาวิกขึ้นไปสูงมากเลยอ่ะ
น่ารักมากเลยคุณหนุ่ย
คนดูช็อกอีก
<laughs> หน่วยให้ผมแบบหล่อแบบนี้ไปนานๆนี่แหละครับ อร่อยครับ หิวมาก อืม ยิ่งใหญ่อลังการ โอ้โห โอ้โห
你好，老公。
แล้วกินอะไรเยอะแยะแท้
เดี๋ยวหิวครับคุณหนุ่ย
โอ้โห
คุณอู้สวยมากเลยคุณหนุ่ยขึ้นกล้องมากเลย
เออมัน
ดูอ่ะยังขาวอ่ะ
แพนเค้กเขมมานิด
ตอเหลดูไม่ได้ TikTok แบน
I love TikTok I love TikTok.
I love TikTok I love TikTok เขาแสดงประมาณทุ่มหนึ่งครับ อืมจะทุ่มหนึ่งแล้วเดี๋ยว ไปไม่แบนพอออกฝั่งนี้อยู่แล้ว อืม ต้องกินก่อนครับเดี๋ยวไม่ได้กิน เพราะยังชั่วแล้วครับตอนนี้ อืมเข้าไปหมดแล้วอ่ะ ไม่ครับ เข้าไม่ได้ครับเพราะว่าเป็นงานปิดครับ เดี๋ยวมาชิมอันนี้ดีกว่า มันจะเป็นยังไง ห่อหมกไหมห่อห่อหมกฮวก ยังไม่เท่าไหร่ เออ ขมเลย <laughs> ห่อหมกหมู ยังไม่ค่อยแซ่บเท่าไหร่ครับ มีหนึ่งอย่าง คือ หมูตุ๋น แต่ว่าอาจจะเหนียวนิดนึงครับเพราะว่าน่าจะนานแล้ว อืม ไม่ลืมครับไม่ลืม
มันเอาเปล่า
ดึกอยู่ครับเลิกดึกอยู่ครับ
เขาเรียกเขาเรียกตอนไหน
อะไรนะครับ
เขาเรียกตอนไหน
ยังไม่รู้เหมือนกันพี่เขาน่าจะไปหมดแล้วได้พอออกฝั่งนี้ไม่เป็นไร
รีบกินนะหนูเดี๋ยวจุด
เอาเอาเลยใช่ Color of บุรีรัมย์ งาน
เก็บโทรศัพท์ไว้ที่มุมได้ ฮะ มาทำอะไร
ไม่เดินพักเฉยๆ
วะอยู่ในกล้องอยู่แล้ว
พี่บินนิดหนึ่งนิดหนึ่ง
สวัสดีค่ะ
<laughs>
ไม่มีใครรู้จัก <laughs> ไม่มีใครจำได้
เขาเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะฮะ อืมคนเยอะมากเลย อ๋อพี่บินก็แสดงสุดท้ายเลยใช่ไหมอ่ะ
ใช่
น่ารักอ่ะ
วะ แต่ก็โชคดีที่ไม่มีใครจำได้ ถ้าจำได้นี่เรื่องใหญ่เลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
อายครับ ไม่อายหรอกเราเป็นนักแสดง
พี่บินกินข้าวหรือยัง
กินแล้ว กินฟองขนม
อืมใช่ครับปีที่แล้วจัดที่นาโพ ปีนี้จัดในสนามเลยครับสนามบุรีรัมย์เลยสนามบอล